วันที่หนึ่ง โอ้ย อะไรวะ กูจะลุกได้ยังอ๋อลุกได้ละโอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วครับวันนี้เราอยู่เกม Linger ตอนแรกจะเรียกว่า Licker ละ <laughs> ไอ้ Licker ตัวที่แบบอยู่ใน Resident Evil จะเรียกอย่างนั้นละฮะแต่ว่านี่คือ Linger ฮะใช่ละฮะ Linger มันคือเกมที่มีตัวละครที่ชื่อว่าที่อยู่ในหนังเรื่อง The Ring นะฮะหรือเรียกว่าซาดาโกะมากกว่าที่มันจะคอยออกมาตามทีวีหรือหน้าจอคอมหรืออะไรสักอย่างฮะแล้วมันจะออกมาดึงคอหรือดึงหลังเราฮะใช่ละฮะ แม่นางจะมาดึงคอและดึงหลังเราภายในเกมนี้ฮะนี่ในช่วงปีใหม่นะฮะถามว่าคนทำ YouTube อย่างเรามีวันหยุดไหมคำตอบก็คือไม่ฮะต่อให้เป็นปีใหม่ก็ยังนั่งทำคลิปอยู่ในบ้านมันก็แบบนั่งทำ YouTube อยู่ในบ้านฮะไม่ได้ออกไปไหนฮะใช่ละฮะฮิคิโมเระ <laughs> ใช่ละฮะชีวิตก็จะดู ทำงานตลอดทั้งวันอะไรอย่างงี้ฮะ โอเคแต่ตอนนี้เราแบบมาอยู่ในเกม Linger ฮะ ประตูอะ โอเคประตู หวัดดีประตู รู้จักเราเปล่า ปิดไฟได้ด้วยฮะ สบายละงานนี้ Linger ปีใหม่ด้วย และตอนนี้กูจะเป็นแล้วด้วย อะไรทำไมไฟมันกระพงกระพริบ หรือกูบั๊ก ไม่บั๊กอะฮะ แล้วไม่เสียงมันวนๆวนๆอยู่แถวนี้วะ อ๋อมีสายมีโทรศัพท์ด้วยฮะให้ใช้ ประตูห้องน้ำห้องน้ำเยอะจังวะบ้านนี้อยู่กันกี่คนน่ะ น่าจะหลายอยู่ เราน่าจะต้องเข้ามาสำรวจบ้านหลังนี้ไม่ดีมันต้องไปบ้านกูดิ โอ้ยบ้านนี้เสียงดังมาก ในตู้นี้ในตู้เสื้อผ้านี้มันมีอุปกรณ์ทำความสะอาดเต็มไปหมดเลยอะ แต่มันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจให้สำรวจ แล้วต้องไปไหนเปิดทีวีเล่นนะหาซาดาโกะดูอะ ยังไม่มีฮะ จอช็อตเฉยๆออกด้านนอกได้ไหม โอ้ยฉันออกไม่ได้อะเพราะข้างนอกมันหนาวอ๋อผมจำเนื้อเรื่องได้แล้วเนื้อเรื่องมันคือเราจะต้องมาพักอยู่ที่นี่ฮะเพราะว่ามันแบบเป็นช่วงฤดูหนาวไงแล้วแบบ ข้างนอกมันหนาวเราเลยแบบต้องหาที่พักก่อนฮะ โอเค แล้วมีอะไรไหม ปิดไฟเปิดไฟตรงนี้ได้ ทำไงอะกินไวน์อะ ไม่ได้ I like t-shirts filled นี่ with the bag อ๋อมันมีแบบซองใส่ชาเหรอเต็มไปหมดเลยอะแต่ไม่ใช่ไปเกณฑ์สำราขำคัญว่ะ แม่ง พัดลมแล้วแม่งเหมือน ใบพัดเฮลิคอปเตอร์เลย ไม่มีอะไรฮะแล้วตูต้องไปไหนอะ มียังนอ ในซาดาโกอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเฮ้ไง ขอบคุณนะที่มาเช่ามาได้ที่มาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของฉันนะฉันบอกว่านายจะ enjoy กับเวลานี้นะแต่เศร้าหน่อยแล้วกันว่าที่มันมีพายุหิมะเข้ามาโถมกระหน่ำที่เนี่ยและนายออกไปข้างนอกไม่ได้นายต้องล็อกประตูไว้ด้วยแต่ไม่ต้องห่วงไปนะมันจะไม่เป็นไรและนายเป็นไงบ้างล่ะรู้สึกสบายที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ไหมอ่ะอ๋อเข้าไปในทุกๆห้องแล้วก็สำรวจในห้องทุกๆห้องได้เลยนะห้องนั่งเล่นห้องอาหารห้องกินเนอร์ห้องทำอาหารหรือห้องหลายๆอย่างมันเป็นที่สวยมากเลยนะโอเคฮะ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกฮะผมจำได้แล้วเนื้อเรื่องก็คือเราติดหิมะแล้วเราก็มาอยู่ที่นี่ฮะ แต่กูเข้าไปหมดแล้วไงประเด็นอ๋อคลิกขวาเปิดไฟได้แต่กระตุกนิดหน่อย ไงต่อ เราก็สำรวจเดินไปทั่วแล้วนะ อ๋อมีวิทยุด้วยนี่ว่า มีทำไมวะ โอเค เปิดปิดเปิดปิด แล้วซาดาโกะกูว่ากูอยากเห็นซาดาโกะแล้วเนี่ยอยากโทร <laughs> ไม่ใช่ อยากจะเปิดทีวีแล้วก็เห็นนาง สำรวจทุกห้อง มีอะไรนี้ไหม วันที่สองอ๋อกูไม่ได้เข้าห้องนี้ไง มันเลยไม่เราผ่านอะ โอเค อะไรอะ มีอะไรอยู่หน้าเรา อ๋อเก้าอี้ ตกใจนึกว่าเป็นอะไร โอ้พระเจ้าวันที่สองแล้วเหรอ นี่ไง นายได้ยินเสียงนั่นไหมอะเสียงแบบเหมือนมีอะไรช็อตๆอยู่อะแบบคล้ายๆแบบทีวีซ่าฮะ อ๋อต้องเปิด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดภายในอพาร์ตเมนต์ฮะเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างนี่แหละ มีคนขอไว้ อ๋อ นายได้ยินเสียงนั่นไหมอะเสียงของแบบเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มันทำงานฮะ คือแบบเราต้องเปิดเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ภายในอพาร์ตเมนต์ทั้งหมดนี้ฮะเพื่อที่แบบว่าเหมือนส่องสว่างที่สามารถส่องสว่างได้อะไรเงี้ย มันจะเติมเต็มมันจะเติมเต็มเติมเต็มแล้ววะ นี่ไงเปิดแล้ว กูก็เปิดไว้ทั้งหมดนะ เติมเต็มแล้ววะ อ่ะกูเปิดประตูให้ด้วย สบายใจ อ๋อ เปิดอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดภายในบ้านเหรอ ได้เลยฉันจะสนองตัณหาแกให้ถ้าเกิดอยากรู้นักหนา อ่ะเปิดแล้วฮะ โทรศัพท์ปกติไม่ก็เปิดอยู่แล้วเอามันกูต้องไปเปิดเพิ่มด้วยให้มันน่ารำคาญวะ โอเค อันนี้ต้องเปิดด้วยเหรอทีวีก็ต้องเปิดดิ ทีวี เปิดแล้ว อ่ะโอ้โหเสียง
Tribute the successor.
โคตรน่ารำคาญเลยอ่ะ
Saved mankind.
โอ้ my god
Thanks for joining us on this episode of Haunted.
เสียงในหูผมโคตรน่ารำคาญเลยฮะ
Like inside me, you got walls and a roof.
โอ้โห เสียง ตึงตึงตึงมีกี่วิทยุเนี่ย มีกี่วิทยุเนี่ย หมดยังน่ะ หรือว่ายังวะ ขาดหัวนอนด้วยเหรอ
Truly successful.
โอ้โห เสียงแย่มากฮะ หมายถึงเสียงเกมเนี่ย
Save mankind.
อะไรที่มันเหลือวะ
Thanks for
หรือกลับเข้านอน
this episode.
อ๋อ ทีวีไง นี่ไง ห้องนี้ไม่ได้เปิดห้องนึง โอ้โห เดินวนตั้งนานฮะ สรุปคือไม่ได้เปิดห้องตัวเอง ไอชิบหาย วันที่3มี7คืนไหมเนี่ยเราอะเจอซาราโกะออกเกมเลยนะ เป็นคนโกซาราโกะฮะ กลัวอีนี่มันกำลังกระชากหัว โอเค ไงต่อ วันนี้ให้ทำอะไรครับ ทีนี้นายก็ต้องได้รับประสบการณ์ไปอีกขั้นหนึ่งนะ step ต่อไปก็คือ นายต้องเป็นแบบพวกมัน ปิดไฟทุกอย่างมันในอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ตรงไปที่ห้องนั่งเล่นแล้วเปิดทีวี แล้วก็หลังจากนั้นก็จ้องที่ process หรือว่าจ้องที่ทีวีไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันได้ผล ไฟทั้งหมดภายในบ้านเหรอ มันก็จะถูกปิดเหรอ อย่ากลัวไปเลย มันแค่เชื่อใน process แล้วนะ เชื่อในขั้นตอน โอเคฮะ ปิดไฟทางบ้าน โอเค ปิดไฟทางบ้าน เชื่อใน process โอเค เชื่อก็เชื่อ เชื่อก็เชื่อฮะ เป็นคนโชว์คนเชื่อง่ายฮะ ไม่งั้นคงไม่โดนหลอกได้ง่ายขนาดนี้หรอกฮะ นี่ผมเชื่อ เราต้องเชื่อใจคนที่เขาบอกว่าให้ทำ เราก็ต้องทำฮะ ปิดแล้ว ปิดยัง ปิดแล้ว โอเค ปิดไฟทางบ้านแล้วเปิดทีวี ทางบ้านเลยเหรอ อันนี้นับปะ ไม่นับหรอมั้ง นับก็นับปะ โอ้โห สวิตช์ไฟแม่งเยอะมาก อ่ะ สวิตช์ไฟเยอะมาก ปิดนู่นด้วยนะฮะ ส่วนแสงส้มๆ ขอเก็บไว้ได้ไหมอ่ะ คือแบบอยากให้มันสวยๆอะไรเงี้ย อ่ะ ไม่ได้อีก กูต้องปิดทางบ้านจริงๆ มืดแล้วปะ มืดแล้ว เหลือมุมนี้ละมุมสุดท้ายละ เรียบร้อย ใช่ไหม บอกตูก่อนว่าใช่ หรือมีตรงไหนอีก ไม่น่ามีแล้วมั้งหมดแล้วมั้งจริงๆปิดไฟทางบ้านแล้วฮะ หรือทีวีไม่ใช่พีวีนี้วะอ๋อมันต้องปิดตรงนี้ด้วย หมายถึงทีวีในห้องเราเปล่า นี่ไงมาแล้วอิซาดาโกะ หวัดดี โอ้โหยืนนิ่งงี้เหรอ หวัดดีค่ะ คุณผู้หญิง โอ้โหนางโผล่มาเป็นแบบไอ้นี่ไม่ได้โผล่มาในเวลฮะหรือบ่อน้ำ ปกติแกต้องแบบผุดขึ้นมาออกบนบ่อเอ้ยในบ่อน้ำไม่ใช่เหรอวะเอาเปิดประตูให้กูด้วยเอาแล้วไง process เชื่อใน process หรือขั้นตอน มันเล่นกูแล้ว แล้วกูต้องทำยังไง ไหนดูซิทำได้ดีมาก ในที่สุดก็เรียกเพื่อนออกมาแล้วคีอ่ะทำให้แน่ใจนะว่าโทรศัพท์นั้นเอ้ยทำอะไรวะต้องไปรับโทรศัพท์ที่อยู่ในห้องเรียนนะฮะ เอาล่ะทีนี้ก็ได้เจอเธอ What the heck มารับก็ได้ครับ แล้วตูต้องทำยังไงอ่ะ เสียงแม่งต่างไปจากเมื่อก่อนแล้วอ่ะ รับโทรศัพท์แล้วไงอ่ะ แกไม่ได้มาใช่ไหม อ๋อแกอยู่นี่ฮะ โอ้ my god ไปแล้ว รับโทรศัพท์ โอเค ไม่มีซับคืออ่านไม่ออกนะบอกไว้ก่อน <laughs> บอกไว้ก่อนไม่มีซับนี่อ่านไม่ออกนะ มีเสียงคนกำลังโอ้ โอ้ โอ้ โอเค เรียบร้อยวันที่5กูคงไม่รอดแล้ววันนี้ น่าจะมาแล้วล่ะน่าจะออกมาเดินเล่นแล้วล่ะ นั่นไง มาแล้ว มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> ไม่ใช่ โอ้โหแล้วเปิดไฟไม่ได้ด้วยเหรอปิดไฟกูทางบ้านเลย <gasps> กูลืมไปกูต้องอ่านโน้ตก่อน step ที่3นะ ตามหาอะไรสักอย่างภายในบ้านนะฮะเธอนั้นจะอยู่ใกล้ๆนายรู้สึกถึงเธอใช่ไหมใช่กูรู้สึกได้ โอ้ my god แล้วไงต่อ นางอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย ปิดด้วย กูปิดให้ด้วย กูใจดี กูใจดี ขนลุกไปหมดแล้วฮะ กูปิดให้ด้วยนี่ กูใจดี กูบอกแล้วบ้านี่ตกเล่นกายกรรมด้วย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ What the fuck หาอะไร What What the fuck is that เหมือนนางพยายามนำทางเราไปทางไหนสักที่หนึ่งฮะ ห้องหลังนี้เหรอ ห้องนี้เหรอ เข้าก็เข้า <gasps> ไม่น่าใช่ มีทีวีเก่าๆด้วย What the fuck is that มันมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ โทรแจ้งตำรวจได้ไหมอะ ใครสักคนหนึ่ง อะไร เปิดประตูให้กูดูอะไร ไม่มี อ๋อ จะให้กูเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปดูแบบหลอกกูด้านหลังใช่ปะ อ่ะเอาก็เอามา อ่ะล็อกประตูให้กูด้วย ใครไม่ใช่ไม่ได้ล็อก ให้กูสำรวจอะไรน่ะ โอ้โห อยู่นี่ โอ้ my god แสดงว่าแม่งตั้งอยู่แถวนี้แหละ อีนี่ นี่จะมาล่าท้าผีงั้นเหรอ ใครจะไปรู้ว่าเนี่ยเราจะต้องมาล่าท้าผีนะ อ่ะ ปิดให้ด้วย อ่ะ ใจดี กูใจดีอีกแล้ว เป็นคนใจดีก็อย่างนี้แหละฮะ ชอบโดนทำร้ายง่าย อย่าสักแป๊บมันก็มีคนตามหลังเราดู ไม่มีนะโถอย่าคิดไปมาก อย่าคิดมากฮะ หมายถึงเราอะ หมาย <laughs> ถึงผมฮะ โอ้ my love ปิดประตูให้กูด้วย ยังใจดีเลยพี่จ๋า หาไม่เจอฮะอันหนึ่ง หรือตั้งกันไหนวะ โอ้ย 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 เริ่มแรงแล้ว อ๋อ อยู่นี่ โอ้โห ตั้งอยู่นี่เลยนี่ว่า อร่อย เติมให้เลยอ่ะ จะได้หายกลัว วันที่6 Linger มันจะออกมาที่หน้านี้ มันจะเอื้อมมือออกมาใช่ไหม นางไม่อยู่แล้วฮะ แม่นางไม่อยู่แล้ว เราปลดปล่อยนางมาแล้วฮะ อ่ะรอบนี้อะไรอีก เธอคือ Linger ตามหาดวงตาเก็บให้ครบเธอนั้นไม่ชอบอะไรสักอย่างฮะมองไม่มองอย่ามองอย่ามองนานมากเธอไม่ชอบให้มองฮะ ตาของฉันมันอยู่ทั่วนี่อยู่ทั่วบ้านหลังนี้โอเคให้กูหาตาย มียายไหมต้องหายายด้วยไหมนางบอกห้ามมองฮะนางไม่ชอบฮะ แม่จริงๆเลยเราเป็นคนขี้อายนี่แหละ อ่ะหาตา เปิดทีวี ไม่ต้องห่วงกูปิดให้อะ โอเคกูไม่ต้องเปิดละ ตามหาทั่วบ้านนางไม่ชอบให้มอง อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ก่อน ไหนวะไม่เห็นมีตาเลย อย่ามอง What the fuck is that? Hello อุ๊ยเฮียแล้วไงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแรงขึ้นโอ้ยพลังงานมันแรงขึ้นเหลือเกินรู้สึกมาใจไม่ดีขอเดินเล่นแถวนี้ก่อนละกัน นางบอกปีตาดวงตาบางอย่าง โอ้ my god Oh my god Oh my god นางบอกห้ามมองฮะ มองหายไปแล้วนางหายไปแล้ว แค่อย่ามองตาอ๋อคือแบบเจอนางก็ห้ามแบบเอาตาไปแท็กเคิลใส่ตานะ เหี้ยอะไร ไปยัง ไปยัง ไปแล้วฮะ อะไรนะออกมาจากห้องนี้ฮะ แสดงว่ามีของใช่ไหมบอกกูก่อน อ๋อนี่ เฮ้ยโอ้มาเรื่องที่พระโอ้แม่นาง I'm sorry I'm sorry ซีดา I'm sorry ซีดาน เฮ้ยเฮ้ยเมาส์ใจเย็นก่อนเมาส์อยู่กูก่อนเมาส์สะบัดฮะเมาส์สะบัด โอ้ my god ทีวีหายไปแล้วมันเอาทีวีกูไปเล่นแล้ว อ๋อทีวีอยู่นี่ฮะ กูปิดด้วยกูปิดให้ด้วยกูใจดี อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ สองละ เฮ้ยนางอยู่นางแล้วปะวะโอ้เราได้สองดวงตาแล้วฮะ นางบอกอย่าจ้องนานอย่ามันเจ็บตาน่ะ วันที่7คืนนี้กูไม่รอดแล้วล่ะ กูเก็บตาให้นางแล้วนะตา นางได้กระทบตาเราแน่ เผลอๆตานางต้องเอาตาเราไปแทนน่ะ แล้วกูต้องทำไงคืนนี้ มีคนมาเคาะประตูจุดๆๆด้วย จุดๆอีกแล้ว ไม่ให้คำตอบอีกแล้ว นี่เหรอมันเป็นอย่างเดียวพี่เปิดไม่ได้ ไม่ใช่ อะไรอีก What the fuck is that? ฮัลโหล ฮัลโหล เอาอยู่ Emergency lockdown Emergency I need help I need help โอ้มาอ๋อ อยู่นู่น เสียง ว้าว เหมือนมีใครมองอยู่ตรงนั้น โอ้ เราต้องเดินไปหาด้วยหวัดดี Linger I am Mr. Beast <laughs> เราคือคนที่มาเดินเล่น ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย What the fuck is that? มันมาละ ประตูปิดอีก Oh my god หวัดดีแม่จ๋า ไม่ได้อีก น่าเล่นกับกูอีก เปิดไม่ได้ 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 กูต้องไปฝั่งนั้น โอเคหวัดดี ต้องการจะคุยกันใช่ไหม มาคุยกันใกล้ๆมา อ่ะ จับเข่าคุยเลยอะจมน้ำได้ยังไงอะใครพ้นค่า วันนี้กินอะไรยัง ไม่แดกแล้ววันเนี้ย มันสภาพน่าจะไม่แดกแล้วตอนเนี้ย มันแดกหูกูแทน โอเค ไงต่อ ตื่นขึ้นมา มองทีวี โอ้ย เธออยู่ด้านหน้า นี่มัน The Linger นี่นะ โอ้ย เล่นตาสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ เอาไปกลับไปยืนเฉย เอาไปอยู่บนกำแพงแล้วเป็นสไปเดอร์แมนแล้วฮะ โอ้ย จูบ อ่ะ โอเค เป็นผีก็รักกันได้วะ อ่ะ จูบกันมา ทำไรคะ ผมน้องรัดคอกู แล้วกูก็ออกมาหน้านี้ด้วย โอเค โอเค ขอบคุณที่รักกัน <laughs> โอเคฮะ จบแล้วฮะ Linger เล่นสกูกี้ไป 2-3 ตลบ เอาเรื่องอะไรฮะ ก็นี่คือของขวัญวันปีใหม่ฮะ ก็ใช่ของขวัญวันปีใหม่วะ เออ ใช่ฮะ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนฮะ ก็ฝากกดไลค์ก็แชร์แล้วก็ฝากกดไลค์ก็แชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ฮะ แล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย